ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Mar Long Doo ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตอนเช้าวันนี้ไปเจออาหารชนิดหนึ่งนี่ครับ ไข่ลูกเขยครับ ไปซื้อที่เซเว่นครับมีแบบนี้ด้วย ว้าว เคาะหน่อย ทำไมถึงเรียกว่าไข่ลูกเขยผมก็ไม่เข้าใจ ยังไง ช่างมันเถอะ ฝากหาคำตอบด้วยแล้วกัน ลูกเขยเป็นคนทำหรือใครเป็นคนทำก็ไม่รู้เนาะ และนี่ครับขาดไม่ได้ นี่กาแฟ ก็เลยหิวน้ำกินน้ำก่อน ชื่นใจ เอาละครับ ไข่ลูกเขยของเราก็จะแยกเป็นไข่มา2ลูกแล้วก็จะมีน้ำซอสอยู่อีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวเรามา ชิมน้ำนี่ก่อนเป็นยังไง เปรี้ยวๆอมหวาน ไข่นี่ก็มีการทอดมาแล้วอย่างดี เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ นี่ ราดซอส ตอนนี้ก็จะมีกระเทียมขมๆหน่อย แต่อร่อยดี บ่นไปเรื่อยเนาะผมเนาะ นี่ครับคำแรก ไข่ตัวนี้จะแตกต่างจากไข่ลูกเขยที่เคยกินนะครับที่มันจะแตกต่างจากท้องตลาดที่เขา จะทอดจนหนังมัน กรอบ กรอบเลยแหละ แต่ตัวเนี้ย ก็คือว่าหนังไข่นะเขาจะทอดแค่เหมือนนิ่มๆคล้ายๆว่าไม่ได้ทอดให้กรอบมากครับ เอาแค่พอผิวมันเป็น หนังๆก็พอแล้วที่เขาเอามาทำเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเด็ด ต่างจากที่เคยกินอยู่ครับ หมูมันแพง มากินไข่แดงกับเรามา คุ้มค่านะ นี่ไข่สองฟอง ข้าว 15 อันนี้ 29 คำนวณดูละ 54 บาท ก็ได้อยู่ ดีกว่าทำกินเองแหละ เอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งล่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้ผมดิน Mar Long Doo ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอตัวกินก่อน